ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ นะครับวันนี้นะครับพบผมเอกนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ ตัว เงินไหลมานะครับเงินไหลมาด่างเหลืองนะครับที่ ผมได้ทำการขยายนะครับแล้วก็ทำการ ล่อนะครับล่อรากไว้นะครับเนี่ย นะครับนี่จะเป็นเงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ นะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นใบแรกนะครับ เป็นใบแรกที่เรา ที่ มากับต้นนะครับจากนั้นคือเขาก็แตกนะครับใบมาหนึ่งใบสองใบสามใบแล้วก็สี่ใบ นะฮะ อันนี้น่าจะตัดขยายพันธุ์ได้เลยนะครับแต่นี้ผมไม่ได้ตัด นะครับผมล่อรากวิธีนี้เลยครับก็ นี่ครับเอาตะข่ายใส่แล้วก็ เอาตัวพีทมอสนะครับ นะครับ รองไว้ล่อรากไว้นะครับ นะครับจะเป็นเงินไหลมาด่างเหลืองนะครับที่ ผมได้ตั้งแม่ไว้นะครับก็จะมีทั้งหมด ตั้งแม่ไว้สามต้นนะครับส่วนตัวนี้ก็ผมกำลังทำล่อรากไว้อยู่ เห็นไหมฮะ เห็นไหม ครับรากกำลังเริ่มเริ่ม เริ่มโผล่เริ่มเดินมาแล้วนะครับใบนี้ออก ฮับๆเลยครับสวยมากครับ นี่ฮะ การทำตัว ที่ไต่นะครับ นะครับเราไต่ให้ ให้เขา ล่อรากนะครับวิธีการล่อรากง่ายๆเลยเนี่ยก็ทำแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็เป็นก้านลูกโป่งครับก็ทำเองครับ ไม่ต้องไปซื้อ นะครับ เท่าที่ดูโดยรากเขาเริ่มแตกแล้วนะครับเห็นไหม ด้านใน รากเขาเริ่มแตกนะครับออกมาแล้วเริ่มยึดแล้ว นะครับสวยมากครับ เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ ที่สวนของเรานะครับ มาอัปเดตเงินไหลมานะครับ ตระกูลซิโกเนียมนะครับให้ทุกท่านได้ดูกัน นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับสวนแม่เอกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าเราจะอัปเดตนะครับไม้ที่สวนของเราสายพันธุ์ไหนนะครับช่วงนี้ไม่ได้หายไปไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ก็คืองานผมยุ่งมากนะครับงานเยอะแล้วก็ ผมทำช่อง YouTube ก็คือสอง สอง สอง channel นะครับสองช่อง เป็นไร่องุ่นนะครับคุณทองใหม่กับสวนแม่เอกนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งสองช่องทางด้วยนะครับพร้อมเพจด้วยนะครับ เพจไร่องุ่นคุณทองใหม่แล้วก็เพจสวนแม่เอกด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา นะครับทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับ ใบนี้สวยมากครับ ครับฮาร์ปเลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ